สวัสดีครับเพื่อนผู้ชมนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนดาวน์โหลดรูปภาพกันนะครับผม วิธีการดาวน์โหลดดาวน์โหลด ก็ดาวน์โหลดใน Google นะครับผม เข้าไปที่ Google อันนี้ก็ได้นะครับผม กลัวคนอื่นหาว่าผมทำช่องไม่ดีนะครับ คิดว่าดาวน์โหลดนะครับ พิมพ์ว่าดาวน์โหลดอันนี้ครับ G T A V G T V นะครับดาวน์โหลดรูปภาพ G T V ก็แล้วกันนะครับผมภาพนะครับผม อันนี้ก็ได้นะครับผมผมจะดาวน์โหลดรูปภาพนี้นะครับนี่ไม่ใช่ครับผมดาวน์โหลดรูปภาพอันนี้นะครับนี่ไงครับเราโหลดแบบไหนวะเออผมลืมครับดาวน์โหลดไม่ได้ครับเออก็ได้ครับเข้าในเว็บก็แล้วกันนะครับผมขอไปไปไฟล์มันช้าครับผม เมื่อคุณทำการกด ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด ที่ไหนครับ ดาวน์โหลดอย่างไรครับ ใครมีวิธีการดาวน์โหลดช่วยบอกผมด้วยนะครับผม ผมจะดาวน์โหลดรูปภาพหน้าปก ช่องของผมนะครับผม <coughs> แต่ผมรู้วิธีกันแล้วครับ ดาวน์โหลดอย่างไรครับผม ผมดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับผม ใครมีวิธีการดาวน์โหลดช่วยบอก แต่ว่าผมบอก อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขออภัยด้วย มันเข้าเว็บอื่นนะครับ <coughs> รูปภาพนะครับ ไม่รู้นะครับดาวน์โหลด แบบไหนครับผม ดูทั้งหมดก็แล้วกันนะครับ ดาวน์โหลดอย่างไรวะครับ ผมบอกแล้วหลายครั้งครับผม ขอโทษอภัยด้วยครับ Wi-Fi มันไม่มีสัญญาณครับ ครับ คิดว่าดาวน์โหลดรูปภาพก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมดูช่องของคนอื่นนะครับผม ดูช่องนี้เลยนะครับผม
ภาพเจสันวอฮีนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็อันดับแรกก็เขียนนะครับ เจสันวอฮีนะครับผมคุณเอารูปภาพอะไรก็ได้เขียนไปเลยครับ แล้วก็กดไปที่ภาพนะครับผมกดไปที่ภาพนะครับ ก็จะเป็นภาพ
ดูวิธี
ทั้งหมดนะครับผมนะครับ
ของการดาวน์โหลด
เป็นภาพเจสันวอฮีทั้งหมดเลยนะครับ
ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผม ไม่รู้ครับ
อ่าคุณก็เลือกภาพที่คุณอยากได้นะเพราะภาพไหนที่คุณอยากได้เอาเลือกไปเลยนั่นแหละครับ เออ ครับผมผมนึกไม่ออกเลยเนี่ยมันดีภาพเยอะมาก เอองั้นเดี๋ยว ผมจะตัดตอนที่ผมเลือกรูปภาพเสร็จนะครับผม ตัดครับผม เอาสมมติผมอ่าสมมติผมจะเอาภาพนี้ก็แล้วกันนะครับผม ผมชอบมากสุดเลยภาพภาพภาพนี้ครับผม โอเคตรงนั้นก็กดเอ่อไปที่ ลูกศรสามจุดนะครับคุณเห็นไหมครับ เป็นจุดสามจุดนะครับมันด้านบนมันด้านล่างสามจุดครับกดไปเลยครับ โอ้เห็นเนี่ย ดูรูปภาพต้นฉบับนะกดไปอันแรกนะครับ
โอ้ผมไม่รู้
เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เข้ามานะครับผม ให้ภาพแบบนี้ครับผมก็กดค้างไปที่รูปภาพนะครับกดค้างเลยครับ ก็เขียนอย่างนี้ครับผม มันได้ยิน คุณก็ดูครับคุณเห็นคำว่าบันทึกภาพนะครับผมคุณกดไปที่บันทึกภาพเลยครับ เรียบร้อยครับมันจะดาวน์โหลดภาพนะครับ
โอเคครับผมรู้วิธีกันแล้วนะครับผม
ผมก็
เข้าไปที่ Google นะครับ ผมรู้วิธีแล้วครับผม ถ้าใครไม่รู้ แต่ผมจะบอกอีกทีก็แล้วกันนะครับผม ผมรู้แล้วครับผม ต้องทำ อย่างไรครับผม ผมจะเอารูปภาพ ไอ้นี้ครับผม <coughs> ดูรูปภาพส่วน ต้นฉบับนะครับผม ดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดเส้นปุ๊บ ผมจะลงทันทีนะครับ ตัวนี้มันกำลังดาวน์โหลด หรือไม่ โอเคครับผม เราโหลดเสร็จแล้วครับผม สองอันนะครับ ให้เรา ไป อะไร <coughs> ไป แกลเลอรี่ครับ หรือว่ารูปภาพก็ได้ ก็ได้นะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เออรูปภาพครับ ผมจะตั้งเป็น ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ